วัสดีจ้าพี่น้อง
เอายาก็ไป
พามาเบิ่งไก่เบิ่งเป็ด สิได้ขุดออก โอ้ยเบิ่งน้ำล้นเต็ม กลับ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  เอาเขามาให้ก็ว่าไปกิน ส่วนห่านไปหากินข้างนอกแล้วโอ้ยเบิ่งแมงบง ก็เป็นไง เบิ่งแมงนาวปู ดกคักหลายคัก คนไหน คนไหนพี่น้อง น่ะโอ้หลายคักหลายคัก ปูให้มาเก็บไข่ไก่ สิไปเก็บไข่ไก่บัดแม่มันยังยังอยู่คุณ แม่ยังนอนเฝ้าอยู่ ปูกับยายานมันเสีย อยู่พี่มีปะ โอ้พี่เดียว ไก่มันมาไข่ไว้ โอ้พี่อีกพี่น้อง ไข่เป็ด คัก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  ตั้งก่อนตั้งก่อน ว่าสีมาเอาอัน บ่ได้หูได้ว่าอัน ของนี่มีไข่หูแต่ว่าของพุ่นอันไข่สิบก็หน่วยแหละที่แม่มันอันนอนอะไรอยู่ เป็ด เป็ดสี่โตวยาเพิ่นเลี้ยงไว้ มันไข่ออกสองสี่หกไข่ไข่เป็ด นี่ไข่ไก่ ไก่นั่นจะเหลือจักโตแล้วพวกไก่ไข่เพิ่น ไข่เป็ดว่าได้ใหญ่เด้พี่น้องเป็ดหน่อย ไข่ซ้ำไข่ไก่นี่แหละ หาไว้อีกก่อนเพื่อมันหลีมันสนนะมึงนี่ โอ้เบิ่งอัน ข้างในเพิ่นมีปะ อืมหา ปะอาชา อึบ ไปออกไปมา ฝนจะลิ้น ลิ้นค่อยๆทางอันคุณอาเชียวกะไทย ห้า อึบ อึบโอ้ ฝนลิ้นมาค่อยๆแต่ว่าลมเย็นๆ เดี๋ยวเอาคันโฮมมาจักมาตั้งไว้ อันท้ายคลิปให้แม่ๆเบิ่ง ไปเป็ดไข่ไก่ แล้วแล้วอันนี้แล้วแล้วนี่ โอ๊ย ลืมเอาหมอขึ้นมาด้วย จะไปเอามานี่
ไปฝากเฮ็ดฝากเบี้ยอยู่หลายๆ แต่มาตรวจเงี้ยวยากเกิน
เก็บมาเบิดที่บ่ละแคบน้ำห้างนี่น่ะ
เหลือแต่ตัวที่มันแมบมันยัง
บ่แม่นมันอัน
หัวยานแม่มันตีแล้ว
แม่นมันห่างห่างบ่
บอมันไก่ไข่ไหมไก่ไข่เป็ดไข่ แต่ว่าอีกตัวนึงน่ะน่าจะเกือบสิบอยู่บ่พ่อ
ไข่เป็ดแล้วนี่ ไข่เป็ดแล้วขาวๆมันน่ะเออเออ
ไข่เป็ดอันนี้ ไข่แต่ว่าตัวอยู่ในห้างอ่ะนะปากกาเอาแม่มันยังอยู่อยู่ ยานมันตียานมันกัด
เอาแต่ยางมาดู
ยานมันตอด
สร้างเบาไก่ยังสิไปกัดมันก็สร้างเบาว่ามันหมา
ยานมันตอดยานมันตอด
เออก็ว่าจังซั่นเนี่ย
ลองพิษลองพิษ
หันตะกล้องมาทางกูบัดนี่ เอิ้นว่าอัน นั่งเสมอยก่อนเด้อครับเมื่อย
เก้าโมงครึ่ง
ฮะ
เก้าโมงครึ่ง
ไม่อยากหิวข้าวบ่
คือสิหิวหิวเข่าวว่าฉันเพิ่นหิวเหล้าเพิ่นละว่าเพิ่นหิวข้าว
จังได๋เด้อเจ้าสิฟ้อนหรือเจ้าจังไดเดี๋ยวนี้คือพี่
อยากเติมพลังบ่
เฮ้
เออ
สิฟ้อนหรือจังไดไม่หยัง
โอ้ยจะจะว่าเบิดเถอะเว้ย
เอ้า บ่จังไดก็เจ้ากินหมดแหม
อื
เฮ็ดจังได๋ซะ
ม
ยากับเอามาใหม่ตัวมันสิยากอีหยังสาเหล้าซื่อๆอืม
เอาแม่
เงินน่ะฝากไว้กับไผล่ะเงินน่ะนะ
บ่มีวันฝาก
หึ
เบิกก็ไผได้บ่มีวันฝาก
เบิกก็ยายตูบ เอาไปให้เรามาเถิด กูบ่กินน้ำดอก
อืม ว่าไป
กูบ่กินน้ำกูซิมเบิ่งเจ้
แล้วเบิ่งเบิดไปแล้วบางนึงแล้ว
อืม
คือบางหนึงก็
กินจนเบิดตัวนี้ ย่างมาสองเที่ยวนี่
เอาอีกแล้ว
เติมน้ำมันเบิดโอ้ยเงือดลาย
เฮ็ดกูอีกแล้ว โอ้ยจักสูตรไหนซะพ่อบัดนี้เพิ่นเครียดเพิ่นบ่มาเฮ็ดงานเนาะมื้อวานนี่เนาะ
อ่ะเมื่อนั่นกวดบักไงแม่ย่างคือมาว่า
แม่นบ่
ว่าก็อะไรว่าน้ำจูเครื่องกวดมันไปกับลงมาเบิ่งหยัง
สร้างคุยกัน
ทางคู่กันจะได้เอานั่น
อ่ะสมมติถือลงมาเลยประหลาดเหลืออยู่
ทายออกบ่
เรื่องเติมพลัง
เอาผู้หนึงบัดเดินอยู่เทิงหลังคาพุ่นแหม
แดงนี่ไหม ปาด
ทอม น่าไปอยู่เทิงหลังคาแหมบ่ได้ลงมาจักเทื่อแหมเราเบิดแหมกูก็เงือดไหล
ซื้อไหมใส่ไข่ไก่
อือ
อืม
ซื้อมาให้ตัวลูกพี่เนาะเบิดก็ได้ สิยากหยัง
ต่างเนาะ
ร้านค้าก็มีอยู่
ต่างบ่อุดเงิน
สร้างคนอื่นเงิน
อืม
มาแล้วแหม สิไปซื้อให้บ่ได้ยากเด้ขาเดิน
มี กินและเขานี่คักมันว่า เลือดไหลซุ่มนี่
น้ำมันทอดยัง
ทอดปลาทูแม่เพิ่น
โอ้ย
ไปแม่ถึง จัดไปแล้วแม่กักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราสิจมอยู่นี่เด้บ่แล้วเด้ในงานเฮาเด้ เป็นช่วงนี้
ล้างมาแล้วรู้แล้วง้างมาแล้ว
ไปปอง ตัวนั้น
พอพอพอสิไปเอาเสาลงก่อน
ว่าเสาลงไหน
บ่บ่เสาอันนี้เดี๋ยว
รถเขาดึงขึ้นรถละ
เถิก
ไว้มันจะลงเลยเด้หัน
บ่
เสาเดียวเนี่ยเขาสิเอารถมาดึงดอกเสาน่ะ
เออ
มันได้ยากดอก้เสาน่ะเอาขน
โอ ย เดี๋ยว
เอาขนตั้งในของอยู่ข้างล่างขนฟืนขนอีหยังออกมาไว้นั่นน่ะ
แมนแมน
เจ้าบ่ต้องไปยากน้ำเสา
วนปล่อยไม่หรอบอก
แมน
อยู่ซื่อๆคือแขวเทิงนี่
ฝนลิ้นมาอีกแล้ว
บ่ไปหยังไปย่อจะบ้าให้ก็ได้
นี่
ย้อนโยเสบานั่นแหละหมู่บ้าน
แม่ครัวเปรี้ยวกำลังจะทำแกงหน่อไม้
เจียงหน่อไม้ใส่
ใส่ตรีนใส่เท้าไก่
มาถึงไปเบิ่งกับแพงอีกแล้ว
ใส่ข้าวไก่
ใส่เท้าไก่พี่น้อง
มึงเอาไปเจ้งบ้านบอกปลัด
เราอ่ะ
เออ
โอ้ยเข้ามาเนี่ย
ฝนลิ้นมาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยฝนนี่มันเนี่ย ที่เข้าไปในก็บ่กล้าเข้าไป
แล้วง่ายแล้วง่ายว่าเพิ่งงานนี่แล้วก็ลิ้นแล้วก็หยุดดิเนี่ย
ว่า
มันยากยากอยู่สิ
เออมามาลิ้นไห้เพราะแบบว่ามันจืดมันแฉะ
เพิ่นจะฟังสิติดลมอีกแล้วบัดนี้
เสียงทางไปยังบักคักคนว่าสะลง โอ้เราบางน้อยไปเที่ยงว่าหันบ่
โอ้ยบางไงว่าตีจักหัวจักหางผมกระลงกระเลงอยู่นะมึง
นี่ยัง
อะไร
อะไรล่ะ
เอา ถ้ามึงไปหาผมได้ตุ่มบ่
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ยังยังบ่แล้ว
มันยังบ่แล้วติ
โอ้ยเฮ็ดอันบ่หวานเรายากเด้อ
พูน ยาเอายาไปส่งโรงพยาบาลเมื่อเช้านี่ส่วนลูกไส้กับบ้านตื่น
คนบ่ได้หน่อย
พอดีแกงน้ำใหม่แล้วลูกไส้ตื่น
ตกเลยฝนตกเลย
แกงแกงว่าให้ลูกชาย
เออ
ฝนตกฝนตก
น้ำใหม่สดได้พี่น้อง น้ำใหม่สดๆเลย
โอ้แว่นดาวเทียมไป
พัดแตงกินเขาแล้ว
แล้วเราติดตามหาเลย
โอ้ไข่เป็ดดิ ทอดแซ่บยังไง
นี่ไข่เขาได้มาบางยานี่เอาใส่นี่เลย
เนี่ย แซ่บเด้
ร้อนๆเลยพ่อ
เนี่ย ไข่สดๆ
เอาใส่ ผัดใส่แตงไปเลย
ใส่กระทะด้วยนะอย่าใส่ตะแกรงนะ
อันนี้มาใส่
ใส่ใจได้เลย
ต้องไข่เป็ดเนี่ยมันแซ่บ
ไม่ยัง
ไข่เป็ดเนี่ยมันแซ่บ
บ่ละคือผัดใส่แตง
โอ้ไข่เป็ด
โอ้ยไปนกบินที่มันก็บ่มาไกลลงเดือดแล้ว
เอาสร้างว่าเดี๋ยวเนาะเนาะ
นี่พี่น้อง สำหรับพี่น้องใส่ที่นี่เขาฝากไว้ที่กินดาพอกันไหมจ้า
ที่บ่ได้
ไกลเลย
ที่บ่ได้สร้างกันบ่